บ้าง บรรทัดที่ 1 M น้อยกว่า L มากกว่า N ไม่เท่ากับ K มากกว่า J อ่านจากซ้ายไปขวานะคะ ให้มาแบบเนี้ย อันเนี้ยคือเป็นจริง เป็นจริงหมายความว่า M ต้องน้อยกว่า L นะ L มากกว่า N นะ N ไม่เท่ากับ K นะ K มากกว่า J นะ แต่ปัญหาเขาไม่ได้ถามตัวติดกัน เขาจะถามข้าม และยิ่งกว่านั้นก็คือถามข้ามบรรทัด บรรทัดที่ 2 ค่ะ I น้อยกว่า J ไม่มากกว่า O ไม่มากกว่า P เราเจอสัญลักษณ์นี้ให้เราเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นตรงข้ามค่ะ ไม่มากกว่าใช่ไหม งั้นไปน้อยกว่าค่ะ และใส่เท่ากับเข้าไป อันนี้เหมือนกัน อันนี้เอาออก อันนี้เอาออก ตอนนี้เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นนะคะ ตัวที่ไม่มีตัวคาดทับนะคะ ส่วนไม่เท่ากับเราจะไม่เปลี่ยนนะคะ เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ อันที่ 1 เปลี่ยนเครื่องหมาย อันที่ 2 ค่ะ หาสะพาน หาสะพานคืออะไร ดูว่าบรรทัดที่ 1 กับบรรทัดที่2เนี่ย ตัวอักษรที่เหมือนกันคือตัวอะไร ซึ่งปรากฏว่าตัวที่เหมือนกันก็คือตัว J ตัว J จะเป็นสะพานค่ะนะคะ ตัว J เป็นสะพาน คล้ายๆการทำหาอัตราส่วนนะคะ เราจะเป็นตัวที่เอาไว้เชื่อมกันไว้ เป็นสะพานเชื่อมกันไว้นะคะ เพื่อที่จะข้อที่1เนี่ยจะไปข้อที่2นะคะ เมื่อเราได้เปลี่ยนเครื่องหมายเสร็จ ได้สะพานเสร็จต่อไปนะคะ มาดูคำถาม คำถามของเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ข้อที่ 1 ข้อสรุปที่ 1 P มากกว่าหรือเท่ากับ J ทุกคนอันนี้คือเป็นจริงทั้งหมด ถ้าข้อสรุปตรงเนี้ยเขาเขียนว่า M น้อยกว่า L เนี่ย ข้อสรุปที่1เนี่ยจะสรุปว่าเป็นจริง ข้อที่ 2 อันเนี้ยมัน L มากกว่า N ใช่ไหม ถ้าเขาเขียนมาว่า L น้อยกว่า N ซึ่งขัดกับอันแรกเนี่ย อันเนี้ยเรียกว่าเป็นเท็จนะคะ แต่ปัญหาของเขาก็คือเขาไม่ได้เอาตัวติดกันมาที่เราคุยกัน เขาไม่ได้เอาตัวที่มันติดกันแบบ M กับ L อย่างเงี้ยมา ไม่เอา L กับ N อย่างเงี้ยมา แต่มันข้ามมาดิ ข้ามยังไง ดูค่ะ ข้อสรุปที่ 1 P มากกว่าหรือเท่ากับ J P อยู่ไหน P อยู่บรรทัดที่2นะคะ อยู่ท้ายสุดเลย แล้วก็ J อยู่ตรงเนี้ย มีตัว O ขั้น เนี่ยคือปัญหา ถามว่าเอามายังไง เอามาแบบนั้นเลยค่ะ ข้อสรุปที่ 1อาจารย์จะเขียนเป็น P มากกว่าหรือเท่ากับ J ไว้นะคะ หาฝั่งซ้าย หาทีละตัว หาฝั่งซ้ายให้เจอค่ะ ฝั่งซ้ายอยู่ไหน เขียนตัวนี้มา เขียนไว้ P ตัวที่2หามาคู่กับสะพานนะคะซึ่งสะพานในข้อนี้มันเป็นตัว J ตัวเดียวกันพอดีนะคะเขียนจาก J ไป P ทีเนี้ยเครื่องหมายทุกคนเห็นเครื่องหมายตัวมากกว่าไหม เมื่อกี้เขาเขียนเริ่มจากตัว J แล้วก็ไปหาตัว P ทีเนี้ยเราจะเริ่มเขียนจากตัว P กลับไปหาตัว J นะคะไม่ยากไม่ยากคืออะไร ดูว่าสัญลักษณ์เนี่ยไอตัวอ้าปากกับปากแหลมๆเนี่ยมันหันไปหาใครมันอ้าปากหาตัว P แล้วก็จะเขียนหาตัว P อย่างนี้ค่ะ ตัวแหลมๆหันไปหาตัว O นะคะแล้วก็อ้าปากใส่ตัว O นะคะและตัวแหลมๆคือตัว J เราได้ครบทั้งซ้ายและขวาละตอนนี้นะคะได้ครบทั้งซ้ายและขวาและเครื่องหมาย ต่อไปได้ครบตัวอักษรดูเครื่องหมายค่ะเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายเดียวกันนะคะหรือไปทิศทางเดียวกันเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ และยุบมาเหลือแค่ P กับ J ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้พอสรุปแล้ว นะคะ ตรงเนี้ยเรายกมาจากที่เขากำหนดให้อันนี้คือโจทย์ ตรงนี้คือโจทย์ นะคะไม่เกี่ยวกันอันนี้เราทำเอง โดยที่เรายกมาจากข้างบนตรงนี้ ยกมาจากตรงนี้ปรากฏว่าทำแล้วมันตรงกัน นะคะตรงกันเพราะฉะนั้นสรุปว่าเป็นจริงค่ะ สรุปว่าเป็นจริงไปดูข้อที่2นะ เพื่อความหายงงหรืองงกว่าเดิมข้อที่2 K มากกว่า I เหมือนเดิมเลยหาตัว K ค่ะ K อยู่บรรทัดที่1 I อยู่บรรทัดที่2แบบเนี้ยต้องเอามากับสะพานสะพานคือตัว J เอาฝั่งซ้ายก่อนนะหาตัว K ก่อน K มากับตัว J ให้ได้ค่ะอาจารย์จะเขียนตัว J เป็นสีชมพูไว้ ส่วนบรรทัดที่2ไม่ใช่บรรทัดที่2ตัวที่2ตัว I ตัว I มันอยู่คนละบรรทัดเพราะฉะนั้นต้องเอาสะพานมาด้วยสะพานคือตัว J เขียนตัว J ไว้ตรงกันค่ะ และเขียนตัว I อยากได้ตัว I มา มันอยู่ติดกันพอดีเนาะเครื่องหมาย มันแหลมๆหาไปกับหาตัว I ค่ะ สุดท้าย ตัว J มันตรงกันถูกไหมพอตัว J ตรงกันเรายุบเลยมันคือ J เดียวกันเราก็จะได้ K มากกว่า J มากกว่า I ดูที่เครื่องหมายค่ะเครื่องหมายไปทางเดียวกันนะคะเครื่องหมายไปทางเดียวกันยุบได้นะคะก็จะเหลือแค่ K มากกว่า I ซึ่งตรงกันเลยกับสิ่งที่เป็นข้อสรุปที่เขาพูดเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นจริงนะคะเป็นจริงก็จะตอบข้อที่1นั่นเองเป็นจริงทั้งสองนะคะ เพิ่งได้1ข้อ เพิ่งได้1ข้อสำหรับเงื่อนไขสัญลักษณ์นะคะ แต่ ข้อกำหนด1ข้อของเขานะคะให้ คำถามมา1ข้อ2ข้อข้อนี้ ให้มา2ข้อดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ทุกคน ดูในหนังสือที่เป็นตารางของตัวเองนะคะ ดูข้อสรุปที่1ก่อน I น้อยกว่า P I เราอยู่บรรทัดที่2 I อยู่บรรทัดที่2และ P ก็อยู่บรรทัดที่2เช่นกันเพราะฉะนั้นข้อนี้เราลากเข้ามาหมดเลยนะคะไม่ตัวเชื่อมก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะเอามาเฉพาะบรรทัดที่2ค่ะและเอามาที่นะคะ ที่เปลี่ยนเครื่องหมายแล้วด้วยนะคะ ปรากฏว่าเริ่มที่ I ค่ะ I น้อยกว่า J พอเปลี่ยนไม่มากกว่าก็เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ O น้อยกว่าหรือเท่ากับ P ดูทิศทางของ สัญลักษณ์ปรากฏว่าไอตัวแหลมๆไปทางเดียวกันหมดถึงแม้มันจะมีไอตัวขีดข้างล่างเป็นเท่ากับ ก็ไม่เป็นไรเพราะใช้คำว่าหรือเพราะฉะนั้นถ้ามีอย่างน้อย1ตัวนะคะก็ถือว่าเป็นน้อยกว่า อยากได้ I ค่ะเขียน I ไว้ เครื่องหมายไปทางนี้หมดเลยเขียนน้อยกว่าก็ได้นะคะเป็นตัว P เครื่องหมายไปทางเดียวกันสรุปขึ้นมา ตรงกันกับ คำถามเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็นจริง ต่อไปข้อที่2ค่ะข้อสรุปที่2 K มากกว่า O K อยู่บรรทัดที่1 O อยู่บรรทัดที่2เพราะฉะนั้นอยู่คนละบรรทัดต้องเอามากับสะพานนั้นก็คือเอามากับตัว J ดู K ก่อนค่ะ K จากบรรทัดที่1เอามาพร้อมกับตัว J สัญลักษณ์ที่เขาเชื่อมกันก็คือมากกว่า นะคะ ไปดู O บ้าง O ต้องมากับ J เหมือนกันอยู่ติดกันพอดีเลยเขียน J และเขียน O ค่ะ สัญลักษณ์ของเรา กลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ ได้ อักษรที่ต้องการครบ ได้ตัว J ตรงกันยุบตัว J ให้เป็นตัวเดียวกัน เขียนค่ะ เป็น K สัญลักษณ์ยึดตามเดิมต่อจาก K เป็นมากกว่าแล้วก็เขียนตัว J ค่ะ เขียนตัว J ไว้สัญลักษณ์ต่อไปต่อจากตัว J เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ O ทีเนี้ยดูเครื่องหมายปรากฏว่าพอจะเขียน K กับ O เนี่ยเครื่องหมายเราลังเลถูกไหมเนี่ยพอจะเขียนแค่ K กับ O เนี่ย จะเอา J ออกไปเนี่ย เครื่องหมายเราลังเลแล้วว่าเอ๊ะมันจะมากกว่าหรือจะน้อยกว่าแบบนี้นะคะแบบนี้แหละที่เรียกว่าสรุปไม่ได้หรือสรุปแน่นอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อสรุปที่2คือสรุปแน่นอนไม่ได้ค่ะ แล้วเลือกตอบข้อไหน ข้อนี้จะเลือกตอบข้อที่4ค่ะ ข้อสรุปทั้ง2ข้อสรุป1ไม่ซ้ำกับอีกข้อสรุป1นั่นก็คือ เป็นอะไรไม่สนใจแหละ รู้แต่ว่าข้อสรุปที่1กับข้อสรุปที่2ไม่เหมือนกันนะคะ สรุปแน่นอนไม่ได้เนี่ยจะมองเห็นชัดมากเลย แล้วเป็นเท็จล่ะเป็นยังไง มาดูในตัวอย่างที่2ค่ะ ตอนนี้เรารู้ว่าจริงตอบแบบไหนใช่ไหมเท็จยังไม่รู้ แต่ว่าสรุปแน่นอน ไอ้สรุปไม่แน่นอนแน่นอนไม่ได้ เฉลยในเล่มเขียนว่าสรุป น้อยกว่าหรือเท่ากับ p ข้อไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย เฉลยในเล่มใช่ไหมคะ อ่ะ เพิ่งเข้ามาใช่ไหม เพิ่งเข้ามาให้ลองดูใหม่แล้วก็ย้อนกลับไปนะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนสัญลักษณ์นะคะ เดี๋ยวมาดูข้อ โอ้ ข้อนี้ไม่มีเปลี่ยน ข้อไหนที่มีตัวขีดอย่างเงี้ย เราจะเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามา เราจะเปลี่ยนเป็นตรงนี้ค่ะ ข้อ2 ข้อสรุปที่1 ข้อ2 ข้อสรุปที่1ข้อ2 ข้อสรุปที่1 อันนี้ใช่ไหม มีขีดใช่ไหม โอเค อ่ะ เครื่องหมายนี้นะคะ อ่านว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ไอ้ข้างล่างตัวเนี้ย ข้างล่างสีเหลืองขีดๆเนี่ย คือเครื่องหมายเท่ากับ มันคือเครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็เท่ากับมาด้วยกัน เชื่อมกับคำว่าหรือนะคะ เพราะฉะนั้น เป็นน้อยกว่าก็ได้ หรือเป็นเท่ากับก็ได้ หมายความว่า I กับ P เนี่ย I อาจจะน้อยกว่า P ก็ได้ หรือ I อาจจะเท่ากับ P ก็ได้ แต่จะไม่มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เขียนตัวนี้ให้ใช่ไหมโอเค งั้นขออนุญาตเติมให้ อาจจะหล่นนิดนึงค่ะ โอเค เติมน้อยกว่าเข้าไปนะคะ หล่นนิดนึง ขอบคุณมากนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่2ค่ะ ข้อนี้ไม่มีเปลี่ยนสัญลักษณ์ เพราะว่าไม่มีตัวไหนที่ขีดทับเลยนะคะ มี2บรรทัดเหมือนกัน หาสะพานให้เจอ พอมี2บรรทัดหาสะพานให้เจอ สะพานของเรามีหลายตัวทีเดียวนะคะ มีทั้งตัว A แล้วก็ตัว D นะคะ เราจะใช้ตัว A ดูตัว A ไว้ เพราะว่าตัว D มันไปบวกกับตัว F อยู่ใช่ไหมมันมาบวกพ่วงคนอื่นมา งั้นเราเอาเป็นตัว A นะคะ มาเดี่ยวๆเลย ถึงแม้จะมีคูณ2ก็ไม่เป็นไรนะคะ มาข้อที่1ค่ะ ข้อสรุปที่1เขาบอกว่า ตัว E ตัว E มากกว่า E มากกว่า 4A ข้อนี้จะซับซ้อนนะคะ จะเพิ่มขั้นตอนขึ้นมานิดนึง เพราะว่าจะเริ่มมีตัวเลขเข้ามาคูณข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นจะเริ่มมีการเปรียบเทียบมากขึ้น ดูข้อสรุปที่1ค่ะ จะมาพิสูจน์ว่า E มากกว่า 4A หรือเปล่านะคะ E อยู่บรรทัดที่2 A ก็อยู่บรรทัดที่2นะคะ งั้นเราก็หยิบมาได้เลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ หยิบมาได้เลย หยิบเริ่มตั้งแต่ตัว A เลยนะคะ ก็จะเป็น A เท่ากับ E ส่วน5เอา5เหมือนแก้สมการเลยค่ะ เอา5ขึ้นไปคูณ เอา5ขึ้นไปคูณกับตัว A เป็น 5A เท่ากับ E 5A เท่ากับ E อย่างนี้ทุกคนตั้งใจฟังก่อนนะคะ เราได้ E ละ เราได้ A แต่มันไม่ได้เป็น มันเป็น 5A มันไม่ใช่ 4A ถูกไหม เราอะอยากได้ 4A ให้ทุกคนเขียนสิ่งที่เราต้องการไว้ค่ะ เขียน 4A ไว้ ทีเนี้ยปิดตัว E ไว้ ดูเฉพาะ 4A กับ 5A ให้ทุกคนลองจินตนาการ และเขากำหนดมาว่ายังไง ทุกตัวอักษรมีค่ามากกว่า0แสดงว่าคูณเลขเข้าไปก็จะมากขึ้น ถูกไหมคะ แต่ถ้าเขาไม่กำหนด มันก็จะมีกรณีที่ว่าถ้าตัวเลขไอตัวอักษรมันเป็นเครื่องหมายลบล่ะ เราจะไม่สามารถที่จะใช้เครื่องหมายน้อยกว่าหรือมากกว่าได้นะคะ4A กับ 5A เป็นยังไง 5A มันตั้งอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ใส่ 4A เข้าไปปรากฏว่า 4A มันน้อยกว่า 5A เป็นความจริงถูกไหม ถูกไหม ดูเฉพาะตรงนี้ค่ะ เราไม่อยากได้ 5A เราอยากได้ 4A ไอตัวตรงนี้ก็เขียนลงไปเลย แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับตัวที่มีอยู่ก่อนหน้า ปรากฏว่า 4A มันน้อยกว่า 5A แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ เราไม่ได้อยากได้ 5A นะคะ เราอยากได้ตัว E แต่ปรากฏว่าไอ้ 5A เนี่ยมันเท่ากับตัว E ถูกไหม เพราะฉะนั้นหยิบใครมาก็ได้ถูกไหมคะ อ่ะ เป็นฝาแฝดกัน ส่งใครไปก็ได้ หน้าตาเหมือนกัน ส่งใครไปก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ได้อยากได้ 5A อยากได้ E งั้นก็เขียน E 5A ไม่เอา เพราะเอา 5A กับ E เลือกใครมาก็ได้ เราเขียน E เพราะว่าเราอยากได้แค่ตัว E แล้วยังไงต่อ 4A ก็ได้แล้วเนี่ย แล้วเครื่องหมายยังไง เครื่องหมายตรงเนี้ยมันเท่ากับแสดงว่ามันตัวนึงมันหายไปถูกไหมตัวเนี้ยแล้วก็เอาออกไป เพราะว่าตอนเนี้ยเราได้ตัว E ละ แล้วก็เขียนเครื่องหมายสีชมพูเนี่ยค่ะ ลงไป เขียนเครื่องหมายตัวนี้ลงไป หันให้ถูก ปรากฏว่าไอตัวแหลมๆมันหันไปหา 4A ถูกไหม ตัว E มันอ้าปากใส่ เพราะฉะนั้นมันตรงกันค่ะ ตรงกันกับข้อสรุป เพราะฉะนั้นข้อนี้เรียกว่าเป็นจริง อยากได้อะไรเขียนลงไปเลย แล้วเปรียบเทียบกับสิ่งที่มีอยู่ มาดูข้อที่2 ข้อสรุปที่2 B น้อยกว่า 2E B อยู่ที่ไหน B อยู่ที่บรรทัดที่1ค่ะ ส่วน E อยู่บรรทัดที่2ทีนี้ดูทีละข้าง เริ่มต้นที่ตัว B ค่ะ สะพานของเราคือตัว A ถูกไหม เพราะฉะนั้น B ก็จะต้องมากับตัว A นะคะ B ตัว A ที่อยู่กับ B ก็คือ 2A เครื่องหมายคือ เครื่องหมาย 2A มากกว่า B อ้าว แล้วบวก C หายไปไหนล่ะ บวก C ที่มันมากับ B ตรงเนี้ยนะคะ ปกติเนี่ย 2A เนี่ยมันมากกว่า B อยู่ มันมากกว่า B บวก C อยู่แล้วถูกไหม ยิ่งถ้า B มาตัวเดียวอ่ะทำไมมันจะไม่มากกว่าถูกไหมคะ ไอ้ 2A เนี่ยขนาด B บวก C มายังน้อยกว่าเลย เพราะฉะนั้นถ้า B มาตัวเดียวก็ต้องยิ่งน้อยกว่าถูกไหมนะคะ เอามาเฉพาะสิ่งที่เราอยากได้นะคะได้ฝั่งซ้ายแล้วนะ เป็นตัว B ฝั่งขวาค่ะ 2E 2E นะ ฝั่งขวา A เท่ากับ 5E เพราะฉะนั้นนะคะ 5A จะเท่ากับ E ใช่ไหม 5A เท่ากับ E นะคะ ในเฉลยอาจารย์ ข้อสรุปที่1ในหนังสือเป็นเท็จ อาจารย์ใส่เครื่องหมายพันผิดนะคะ ดูที่อาจารย์เฉลยให้นะคะดูที่อาจารย์เฉลย เดี๋ยวนะอาจารย์เช็คก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ข้อสรุปที่1เดี๋ยวยึดตามที่อาจารย์เฉลยนะคะเฉลยในตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่2เดี๋ยวข้อที่2เรามาดูกันก่อน ในเฉลยอาจจะลัดขั้นตอนไปนิดนึงนะคะ เราเอาตรงนี้มา a เท่ากับ e ส่วน5นะคะเราเอา e ขึ้นไปคูณกับ5นะคะแต่ดูฝั่งซ้ายตัวที่เราจะเอาไปเชื่อมนะตัวที่เราจะเอาไปเชื่อมมันดันเป็น 2a นะคะดันเป็น 2a เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราทำตัวนี้ให้มันเป็น 2e ก่อน เมื่อกี้ที่เราเคยคุยกันว่าอยากได้อะไรเขียนลงไปนะคะอยากได้อะไรเขียนลงไป e กับ 2e ปรากฏว่า e กับ 2e ใครมากกว่า 2e มากกว่าถูกไหม 2e มันมากกว่า e อยู่แล้วนะคะ 2e มันมากกว่า e และ ไอตัว e กับ 5a เนี่ย มันเท่ากันถูกไหม มันเท่ากันเราพยายามที่ตอนนี้เราอยากได้ตัว a ไอ 2e เนี่ยเราได้ละ งั้นตรงนี้เราตัดออกไปเอาเฉพาะ 5a มาเหลือ 5a 5a เท่ากับ 2e แต่สิ่งที่เราจะเอามาเชื่อม นะคะ อาจารย์เขียนกลับนิดนึง b น้อยกว่า 2a ดูตรงนี้ค่ะ ดูตรงสะพานที่เราจะเชื่อม ตอนนี้มันยังเป็น ตัว a ของเรามันเป็น 2a กับ 5a อยู่ อยากได้อะไรเขียนลงไปอีก อยากได้ 2a ค่ะ เขียนลงไป ดูเฉพาะ 2a กับ 5a ปรากฏว่า 2a มันน้อยกว่า 5a ถูกไหม เห็นไหม ตอนนี้เครื่องหมายไปทางเดียวกันละ เหมือนที่เราเคยทำมา แล้วเราก็จะไม่สนใจ 5a ค่ะ เราสนใจเฉพาะ 2a ค่ะ น้อยกว่า 2e นั่นเอง นะคะ 2a น้อยกว่า 2e สะพานเรามาละทีเนี้ย เป็นตัวเดียวกัน เขียนต่อกันเลยค่ะ ยกมาเลย เริ่มต้นที่ b ค่ะ ต่อจาก b คือเครื่องหมายน้อยกว่า และเป็น 2a ส่วนฝั่งขวา ได้ 2a เหมือนกันค่ะ เครื่องหมาย หันไปด้าน 2a และเป็น 2e สะพานเชื่อมได้ละตอนนี้เป็นตัวเดียวกันนะคะ ก็จะได้ตัว b น้อยกว่า เพราะเครื่องหมายไปทิศทางเดียวกันถูกไหม น้อยกว่า 2e ค่ะ เป็นยังไง มันเหมือนกันไหม ปรากฏว่าเหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับ ข้อสรุป เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นจริงนะคะ ส่วนข้อสรุปที่1นะคะ หันเครื่องหมายนะคะ หันฝั่งเครื่องหมายให้อาจารย์หน่อยนะคะ ข้อสรุปที่1จะเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสรุปทั้ง2เป็นจริงทั้งหมดเลย แต่ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนตัวนี้ถูกไหม เราเปลี่ยนตัวเนี้ย ให้เป็นฝั่งนี้ ข้อนี้ก็จะตอบว่าเป็นเท็จ นะคะ จะตอบว่าเป็นเท็จ เพราะว่าเครื่องหมายมันขัดแย้งกันนะคะ ตัวเนี้ยไอตัวแหลมๆหันไปหาตัว e แต่ตอนเราสรุปเราตัวแหลมๆเราหันไปหา 4a นั่นเองนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนนะ แต่ตอนนี้เราไม่เปลี่ยน เราจะเป็นตัวเดิมนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อนี้เห็นไหม ข้อนี้พอมันมีตัวเลขเข้ามาคูณนะคะ มันก็เลยจะต้องมีนะคะ มีขั้นตอนเพิ่มขึ้น แต่สรุปแล้วคืออยากได้อะไรเขียนลงไปก่อน เขียนแล้วก็ไปอยู่ใกล้ๆตัวที่มันมีตัวอักษรอ่ะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูทีละคู่ดูทีละคู่นะคะ มาข้อที่2ค่ะ ข้อสรุปที่1นะคะ C มากกว่า D ค่ะ C อยู่บรรทัดที่1 D ก็อยู่บรรทัดที่1 C ก็อยู่บรรทัด C อยู่บรรทัดที่1 D ก็อยู่บรรทัดที่1 เพราะฉะนั้นนะคะ เอา B กับ B บวก C เท่ากับ 3D มา ข้อนี้ยังเปลี่ยนยังเอาออกไม่ได้ เราจะเอา B บวก C มาด้วยกันก่อน แล้วเราอยากได้อะไร เอาตัวที่เขาไม่มีพ่วงคนอื่นมาก่อน B บวก C อยู่เฉยๆไว้ก่อน ดู 3D ค่ะ เราไม่ได้อยากได้ 3D เราอยากได้อะไร อยากได้ D อยากได้ D เขียน D ลงไปค่ะ แล้วดูยังไง ดู 3D กับดูตัว D ค่ะ เอาหน้าหาย เอาหน้าด้วยไหม เอาหน้าด้วยนะคะ 3D กับ D ค่ะ ปรากฏว่าตัว D เนี่ยมันน้อยกว่า 3D แน่นอน นะคะ น้อยกว่า 3D แน่นอนนะคะ เราก็จะได้ตัว D ละ 3D ไม่มีประโยชน์ แล้ว 3D ก็ไปเท่ากับ B บวก C ด้วย เอาไม่เอาค่ะ เอามาเฉพาะ B บวก C ถูกไหม เครื่องหมายเป็นอะไร เครื่องหมายก็ต้องเป็นน้อยกว่า D ตัวนี้ เริ่มละ เริ่มใกล้เห็นละนะคะ แล้วตรงฝั่งซ้ายล่ะ เราอยากได้ใคร เราอยากได้แค่ C ค่ะ อยากได้แค่ C ก็เขียน C เขียนอันเดิมไว้ก่อน อยากได้ใครนะ อยากได้ C เขียน C ค่ะ ดูเฉพาะตรงนี้ค่ะ C ตัวเดียวกับ B บวก C ใครมากกว่า คนนี้มากกว่าอยู่แล้ว ถูกไหมคะ B บวก C เขามากกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ได้ละ อยากได้ใคร อยากได้ C ค่ะ แล้วก็อยากได้ตัว D เครื่องหมายคืออะไร ปรากฏว่าลังเล ไม่รู้จะเลือกเครื่องหมายอะไร แบบนี้เรียกว่าสรุปแน่นอนไม่ได้ หรือไม่แน่ชัดนั่นเอง มันไม่แน่ชัดเห็นไหมเนี่ย มันไปคนละฝั่งเลย ต่อไปข้อที่2ค่ะ A มากกว่า 3F ค่ะ A กับ F อยู่บรรทัดข้างล่างเหมือนกัน ลากมาเลยตั้งแต่ F มาสิ้นสุดที่ A นะคะ ปรากฏว่าได้ F บวก D น้อยกว่าหรือเท่ากับ A ตอนนี้ได้ A แล้ว ถูกไหม ได้ A แล้ว ไม่ต้องไปยุ่ง เหลือแค่ตัว F ค่ะ กระเถิบมานิดนึง A อยู่ที่เดิม สิ่งที่เรามีคือ F บวก D แต่สิ่งที่เราอยากได้คือ 3F ก็เขียน 3F ลงไป 3F ยากไป เอา F ก่อน เอา F เฉยๆก่อน ง่ายขึ้นไหม เอา F เฉยๆก่อน ดู F กับ F บวก D F มาตัวเดียวกับ F บวก D F บวก D มากกว่าอยู่แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้น ทำไมอาจารย์เขียน ทำไมมันเขียนซ้อนกันหลายอันจังเลย F บวก D ไม่มีประโยชน์ละ และเครื่องหมายก็ไปทิศทางเดียวกัน ดูเครื่องหมายด้วยนะคะ เครื่องหมายไปทิศทางเดียวกัน ยุบเลยค่ะ ยุบเหลือ ทีเนี้ยเครื่องหมายถามว่าจะเขียนแบบไหน อย่างที่บอกว่าน้อยกว่ากับเท่ากับเนี่ยเขาใช้คำว่าหรือ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเอามาทั้งสองเลยนะคะ F แต่สิ่งที่เราอยากได้เรายังไม่ใช่ F สิ่งที่เราอยากได้คือ 3F ค่ะ ก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง 3F กับ F 3F มากกว่าอยู่แล้วไหม 3F มากกว่าอยู่แล้วนะคะ แล้วสรุปสิ่งที่อยากได้ก็คือได้ 3F ได้ A ค่ะ เขียน 3F ค่ะ แล้วก็เขียนตัว A ค่ะ เขียนเครื่องหมายอะไร ปรากฏว่าเห็นไหมล่ะ ข้อนี้ก็เหมือนกัน เอาสรุปมันจะหันไปทางไหน แบบนี้ก็เรียกว่าสรุปแน่นอนไม่ได้หรือไม่แน่ชัดนั่นเอง ข้อนี้จะตอบข้อที่ 3 นะคะ อยากได้อะไรเขียนลงไปเลย แต่ว่าดูทีละกลุ่มนะคะ ดูทีละกลุ่มตัวที่มันคล้ายกันนะคะ เรียบร้อย ก็สิ่งที่เขากำหนดให้ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อนะคะคำถาม 2 ข้อ แต่ละข้อก็มี2ข้อ 2 ข้อย่อยนะคะที่สรุปนะคะ แล้วก็มี